อีกหนึ่งข่าวช็อกและน่าใจหายมากครับ เมื่อทาง Redice Plus Studio สตูดิโอผลิตมังฮวาให้กับเว็บตูน ได้ประกาศข่าวเศร้าถึงการเสียชีวิตของผู้วาดภาพประกอบมังฮวาชื่อดัง Solo Leveling หรือนามปากกาว่า DUBU โดยทางสตูดิโอได้ออกประกาศดังนี้ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา นักวาดแจงซองรัก หรือ DUBU ผู้วาดภาพประกอบเว็บตูน Solo Leveling ได้เสียชีวิตกระทันหัน เนื่องจากสุขภาพที่ทรุดโทรมลง และครอบครัวปรารถนาจะจัดงานศพของผู้เสียชีวิตเป็นการส่วนตัวเฉพาะคนในครอบครัวและคนสนิทเท่านั้น ผู้เสียชีวิตได้มีอาการป่วยเรื้อรังมาเป็นระยะเวลานาน และเสียชีวิตโดยอาการเส้นเลือดในสมองแตกฉับพลัน ทั้งนี้ขอขอบคุณผู้อ่านทุกท่านที่มอบความรักมากมายให้ ขอให้ช่วยกันอธิษฐาน เพื่อให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดี หากผมออกเสียงภาษาเกาหลีผิดใดๆ ต้องขออภัยด้วยครับผม คุณแจงซองหลักนะครับ เป็นนักวาดที่มีผลงานวาดแนวแอคชั่นแฟนตาซีหลายเรื่อง และตั้งแต่มีนาคม สองพันสิบแปด ก็ได้เริ่มวาดให้กับเรื่อง Solo Leveling ที่มีต้นฉบับนิยายที่แต่งโดยคุณชูกง และได้รับการตีพิมพ์อย่างต่อเนื่อง จนจบบน Kakao Page หรือ Kakao Webtoon ในไทยนั่นเอง น่าใจหายจริงๆนะครับ กับการสูญเสียหนึ่งในบุคคลมีฝีมือในวงการการ์ตูนมังฮวา ต้องขอบอกว่าลายเส้นสไตล์อาร์ตของ Solo Leveling เนี่ย เป็นองค์ประกอบแรกเลย ที่เตะตาและทำให้ผมหันมาสนใจมังฮวาเรื่องนี้ ทั้งความคม ความดิบ ความเถื่อน ความรุนแรงของลายเส้น ซึ่งสะท้อนอารมณ์ของเรื่องได้เป็นอย่างดี และเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่แฟนๆมักจะเอาไปพูดถึงบอกต่อ ก็เพราะความสามารถของคุณ DUBU นี่นะครับ อีกทั้งตัว Solo Leveling เองก็เพิ่งประกาศ Anime Adaptation ไปเมื่อเร็วๆนี้ และกำลังเข้าฉายในอีกไม่นาน ก็เป็นที่น่าเสียดายแทนนะครับ ที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นหนึ่งในผลงานที่ตัวเองมีส่วนร่วม ลงในจอทีวีแอนิเมชันซึ่งก็คิดว่าเขาคงจะรอคอยเหมือนกับเราๆ น่าใจหายจริงๆครับ ผมรุยอันนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ